สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เอกไดวิ่งจะไปยิงปลาที่ขอนแก่นนะครับพอดี เจ้าของกระชังเขาโทรมาบอกว่าปลาชะโดอาละวาดใหญ่แล้วนะฮะกัดกระชังขาดนะครับโทรมาตามให้ไปปราบให้หน่อยฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันจัดไปครับ นะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ หมายที่จะดำแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับใต้กระชังนะครับตรงนี้เราจะมายิงปลาชะโดใต้กระชังและตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่หมองนะครับเจ้าของกระชังนะครับสวัสดีครับพี่หมอง
ครับสวัสดีครับครับ
อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าของกระชังนะครับที่โทรตาม
ครับ
ให้มายิงปลาชะโดออกให้นะครับ
ครับ
สถานการณ์ปลาชะโดทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่หมอง
โอ้เยอะเยอะเยอะแยะร้ายมากเลยตะข่ายขาดหมดเลย
มันกัดกระชังเราบอกครับ
ครับมันกัด ครับครับกัดกระชัง
สร้างความเสียหายให้เรา
ใช่ใช่ใช่
กับคนเลี้ยงปลาหลาย
ใช่ใช่ครับปลากระชังออกหมดเลย เสียหายเยอะ
เพราะฉะนั้นพี่หมองก็เลยโทรตามผม ผมก็มาจากโคราชนะฮะเดี๋ยววันนี้เรา จะมายิงปลาชะโดกันแล้วก็คอยติดตามดูกันครับว่า
ครับผม
ใต้กระชังอ่ะจะมีปลาอะไรบ้างแล้วก็จะเจอปลาชะโด เยอะเหมือนที่พี่หมองบอกไหมก็คอยลุ้นดูกันโอเค
ครับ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 ผม
จัดไปครับ แล้ววันนี้เราก็มี เพื่อนร่วมอุดมการณ์นะฮะ
ครับ
ช่างเกมครับ
สวัสดีครับ
พี่ปืนครับ
สวัสดีครับ
จ่ายุทธครับ
สวัสดีครับ
พี่นาวินครับ
มา ฝึกดำครับมาฝึกดำน้ำใหม่
จัดไปครับ
วันนี้จะมา
ที่จริงแล้วอ่ะพี่หมองบอกว่าให้ พามือปืนมาสัก20 คนนะ แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องยากหน่อยนะครับว่ามาหลายคนเราก็ต้องรับผิดชอบหลายคน เอาแค่ มือปืน มือมหาการมาแล้วกัน จัดไป
ผมลงกระชังนี้ เดี๋ยว ให้ทีมงานไปทางโน้น เดี๋ยวพี่บอกไปส่ง จัดไป ดูคลิปใต้น้ำนะครับ โอ้น้ำขุ่นมากเลยพี่น้อง มองไม่เห็นอะไรเลย ขุ่นจัดเลย เมื่อกี้เหมือนปลาชะโดดำๆเข้ามา แต่ผมหันปืนออกแล้วมันออกไปนะมันมองไม่ค่อยเห็นเลย ขุ่นจัด งานยากนะครับ จัดไปครับเพิ่งหาปลาเจอพี่น้อง ตัวที่สองครับพี่น้อง เอามาจ่อๆเลยยิงเข้าแก้ม สวยๆ จัดไปครับพี่น้อง ยากมากเลย น้ำมันไม่ใสถ่ายคลิปก็ไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็ยังได้ตัวครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ขึ้นน้ำเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาดำน้ำสภาพอากาศไม่เป็นใจสภาพน้ำไม่เป็นใจนะครับพี่น้องน้ำไม่ใสเลย ในเกมเป็นไงบ้าง
ไม่เจอเลยสักตัว
ไม่เจอปลาสักตัวเลยเหรอ <laughs> ผมยังพอได้ปลาอยู่นะครับ
ชะโด2ตัวครับใสสวยๆอยู่ อ้วนปัก อันนี้น่าจะมี6โล6กับ4ไป2ตัวนี่ จันยุทธเป็นไงครับ
โอ้วันนี้ได้ยินแต่เสียงปลาครับเสียงปลาดังปุ๊บวิ่งออกแล้วก็มีพายยาวๆไปแต่ไม่เห็นตัวใช่
แล้วไม่เจอตัว น้ำมันขุ่นจัดเนาะ
ใช่น้ำขุ่นมาก
น้ำขุ่นมากเลย
ต้องนั่งคุกเข่าแล้วก็มองจากพื้นขึ้นมาแล้วก็
ครับ น้ำมันไม่ลึกนะ
ไม่ได้น้ำลึกสุดผมดำ
น้ำประมาณ 4เมตรนี่แหละ
4 เมตร4 เมตรนิด
แต่ว่าไม่เห็นอะไรเลยขุ่นจัด
ๆครับไม่เห็นลงไปเอาเข่าตั้ง หรือห้อยตาชังแล้วก็แล้ว สุดแขนแล้วก็แล้วไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เข้า <laughs> โอเคนะพี่น้องวันนี้กะจะมาปราบชะโดให้ พี่หม่องที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับแต่ว่ามาแล้วน้ำมันไม่ใส แล้วยิงไป4ทีนะได้2ตัวมันเข้ามาแบบ ไม่เห็นอะไรแล้วดำๆแบบนั่นแหละแบบที่ตัวที่ได้นะดำๆแล้วก็ยิงใส่ ไม่รู้มันสลับหรือว่ามันเข้ายังไงไม่รู้ ดึงแป๊บเดียวก็หลุดนะแล้วก็ได้แค่2ตัวก็ยังมีผลงานอยู่นะ ก็ ไม่แห้วดีไม่แห้วพี่ปืนกับพี่เนวินหายไปไหนแล้วไม่รู้นะสงสัยหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง <laughs> น้ำขุ่นจัดหนีขึ้นน้ำก่อนโอเคพี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับทริปนี้มาที่ขอนแก่นอย่างดีที่ไม่แห้วนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ